แม่แซมซื้อตำ <laughs> ส้มตำนะ
ตำบักหง เดี๋ยวว่าตำบักหง อะไรนะซื้ออะไรนะ
ซื้อส้มตำครับผมแล้วก็ไก่ย่างมาให้กินครับ
แม่หมูเด้ง
กลัวลูกหิว
วันนี้พี่ก้องก็มากินนะ วันนั้นเราก็กวด
ไม่ต้องลดแล้ว ชุดเต้ยใหม่ขยับใจให้ทุกอันแล้วไม่ต้องลด
ไม่ต้องลำบากนักร้องแล้วใช่ไหม อร่อยไหมคะ
ลดแล้วลดแล้ว ลงแล้ว30ลงแล้ว3โลเอง
อันนี้คนนำทีมนะคะ เห็นลูกหิวเหรอวะหรือว่าแม่ไม่มีเพื่อนกินหรือเปล่า
แม่ไม่มีเพื่อนกิน
น้องยุรีบอกหิวก็ต้องได้เพื่อนกินมันมาลูก หิวอยู่บ่ด้วย
หิวอยู่ครับ
รักษาน้ำใจมันกิน
น้ำตา
แซ่บมาลูกแซ่บกินเยอะๆนะคะลูก ตอนนี้พี่น้องคะเขาเรียนฮอตตี3ค่ะเพิ่มพลังนะคะเด็กๆเพิ่มพลังน้องยูรีพี่ก้องนะคะเพิ่มพลัง
เบื่อดึกเขากินแบบ
แม่หิวหรือเปล่า โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ในงานนะคะ แห่คุณครูชินจังไปบวชในวันที่ 11 เนาะนะคะ
และในช่วงนี้นะครับโตเกียวมิวสิคได้ตลกเอาเงินซ่อนแก้นะครับ
มา เบิงน่ารักแห้งพี่น้องเพิ่นพักกัน นั่งดื่มซะเกินพอเพิ่นพักกันถือมาหลายเพิ่นถือมาหลายเพิ่นก็เลยบ่ได้เอาเข้าไปเพิ่นก็เลยนั่งดื่มซะเกิน หวังว่าจะท่านเตยล่าพี่น้องค่ะ
เข้าสู่ตัว กันครับพี่น้องนะครับผมไว้กับคณะทีมตลกจากโตเกียวลำซิ่ง
เอา
นะครับของพวกคุณเซลนะครับมาที่นะครับพ่อเลย
เอา
สาวลำซิ่งประจำทีมงานครับโตเกียวลำซิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สาวสกลเพชรนาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับโอ้โห
ครูจูนนี่สุดยอดลำซิ่งสาวประจำทีมงานโตเกียวลำซิ่งขึ้นเวทีแล้วจ้า ใครอยากดูครูจูนนี่บ้างใครอยากดูครูจูนนี่บ้าง หน้างานตอนนี้ FC มาเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวมิคิงก็จะพาไปส่องบรรยากาศภายในงานด้วยนะคะเพื่อเป็นสีสันเนาะพี่น้อง ใครที่แบบเข้ากลุ่มตอนนี้ถือว่ายังทันนะคะแอดมินเราคือไม่หลับไม่นอนวันนี้ แอดมินบอกว่า FC บ่ได้เข้ากลุ่มคอยกับบ่ย่อมนอนคือกันเพราะว่าวันนี้เป็นเฉพาะกิจ สำหรับต้อมเอนเตอร์เทนเมนต์ร่วมกับโตเกียวมิวสิกเอ็กโตเกียวลำซิ่งพี่น้องมา หาพี่น้องทางอุดรธานีพี่น้องค่ะขอกำลังใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม129 บาทคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่ามาหน้างานก็120 บาทพี่น้องเรามีแคบหมูคอยบริการด้านหน้างานด้วยนะคะ กล่องเล็กเพียง200 บาทกล่องใหญ่350 บาทพี่น้องไม่ได้มีค่าส่งพี่น้องขาไม่ได้มีค่าส่ง ผู้ลางคนมาบอกว่าโอ๊ยแม่ซื้อแคบหมูเข้าไปข้างในเอาไปเป็นกับแก้มเปิดกระถือเข้าไปข้างในได้นะพี่น้องขาไม่เป็นไรเนาะสแตมแสดงกี่โมงสคริปต์เราวันนี้คือจัดยาวมากค่ะถึงตี 3นะครับพี่น้องคะ เดี๋ยวเปิดตัวครูจูนนี่ก่อนนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานของลำซิ่งพี่น้อง ตอนนี้นั่นอันนี้เป็นโครนนิ่งของครูจูนนี่นะคะ อันนี้เป็นโครนนิ่งมีความฝันว่าอยากเป็นลำซิ่งแบบครูจูนนี่ รีบจริงรีบจริงพี่น้อง
ถ้าครูตัวนี้บ่มากก็สิได้ล่ำแทนเพิ่น
ปะจะพาไปส่องคุณครูจูนี่ด้านในพร้อมหรือยัง มา ใครยังไม่เข้ากลุ่มนะคะทุกคนค่ะ จะพาไปส่องนะคะข้างในเนาะ เลิศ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  แอดกาซีเบิร์ด
ให้มาช่วยยามลำวันอาสมราคาค่าจ้างขึ้นตั้งแต่คุณแม่อยู่เพื่อพื้นเป็นปัตตภีวอนแม่ทอลานี้นะพาถึงไก่วอนเธอ มีลินเดชกาลิงยำซอยดูให้ซอยดูสู้ซอยยามลำคันเอาใส่ มนต์จะแลขึ้นเข้าคือนี่นั่งรอลำลำฉลองบ้านยาพันเขากำลังดึกดื่นเดินเดินวันกัน คือได้ลำเดินมวนกัน นี่ละพี่น้องคนว่านี่เป็นการไฟอ้อยอ
โอเคค่ะเลิศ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 
การตั้งศาลก็ยังมีคนสอน
มาเจอน้อง
ยืนนั่งนอนก็ยังมีคนเบา
น้องอุ้ยอ้ายค่ะ พี่น้อง ใครอยากเข้ากลุ่มตอนนี้ยังทัน 129 บาท โอเค เพราะว่าเราเล่นถึงตี 3นะคะ
กันหน้า ในอีสานเขามีสามัคคี
โอเค แล้วก็นะคะ
และรอบนี้
แล้วก็แม่นกค่ะ
ทางอุดรธานี
วันนี้แม่นกมวนบอแม่
อยากได้บ่
มวนบอมวนบอเข้ากลุ่มยังทันนะคะ 129 บาทนะคะ ทุกคนค่ะคลิกลิงก์ได้เลยเด้อ
ใช้งามลูก